ใส่หยังลงไปนั่น
น้ำตาล
มีน้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อผง
แป้งนัว
นี่
ผงชูรส
ผงปิ้งนัวโอ้กะปิขาดบ่ได้เลยเนาะตำบักหุ่งบ้านเฮาอีกเด้อเนาะ
ใส่กะปิหน่อยหนึง เออ อืม
แซ่บๆนำกันเด้อ
หลังจากนั้น
โอ้ไม่ติดอันนี้
พวกพวกเจ้าก็หมด
นะ
ก็ตำจะเลยพวกเจ้านั่นก็ได้
ไม่ติดกล่องอันนั้นตัวนี้เลยพลาดโอกาสเลยตัวนี้บ่ได้นะติดหมีนะ
เออว่าเอาไปได้
ฮะ
เอ็นมันเลยยังเผาไปหรอกบ่ตำแล้วเนาะผิดเนาะ
เออตามจังได้ก็ได้เลย
แล้วมันสิบ่แซ่บ
ตามด้วย
เดี๋ยวถ่ายให้หันกันกดถ่ายรูปแป๊บเดียวถ่ายนั่นแหละ
หลังจากนั้นก็มาใส่
เดี๋ยว ถ่ายรูปอยู่ไหม
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ยบอเดี๋ยวเฮ้ย
เอมิลี่เฮ
พ่อพ่อกันเดี๋ยว
ปล่อยมัน ปล่อยมันเข้ามา
เฮใส่หมากเล่น
โอ้
แล้วก็
มีน้ำตาลพร้อมตัวเนี่ยเนาะน้ำตาลผงชูรสเอานี่โอ้ขาดว่าใดของเด็ดของแสบตัวน้ำน้ำ
มะนาว น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าตั้งแสบๆนัวๆเลยพี่น้องเอ้ยตำงูเขียวเนี่ยเอาจักซื้อหยังดอก
ใส่จักซองก่อนเนาะ
ให้สองซอนมาติเอานี่โอ้หอมห่วยๆในต้นน้ำปลาร้ากันนะคักแต่ว่าตำโอ้คักแต่ว่า
เรียกเอา
โอ้ยทางมีกันยังไงเออเออนี่ว้าวคักๆเนี่ยนะพี่พี่เออนี่หมูงูเขียวเป็นแบบนี้หมูงูเขียวเนี่ยงูเขียวบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
งูเขียว
นี่เอานี่
งูเขียวบานข่อยไก่บ่ได้ได้หยดมันครบ
นี่นี่นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งได้เปล่ามันติงกล้อง
เอมิลีเอมิลีไปมาร์เก็ตบ่เออบ่ไปแล้วก็อยู่หั้นแหละ
โอ้คือหอมมันห่วยแต่ว่าแซ่บแม่เนาะพี่
หอมคือตำบักหุ่งละอันนี้
เออแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเด้อเดี๋ยวไปไปจังไหนกันไป
หมดก่อนนะมีจังหวัด
ตำเอาซีฟู้ดใส่แบบนี้นะ
ที่ใส่
โอ้แซ่บบ่
ใส่มะนาวอีกก่อนเนาะใส่มะนาวใส่แต่ก่อนเอาโน่นๆเนาะเดี๋ยวขอยสิเติมอีกเด้อมันบ่พอ
ใส่รสมักตำ
อันนี้เนาะ โอ้ย
นะแซ่บๆเลยพี่น้อง
หลังจากนั้นก็
ซีฟู้ดใส่
อืม
อืม
โอ้โห
โอ้ อันนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่อยากซีมนี่เนี่ยเอ้า
บ่ได้
จอดกันอายศอายศอายศเนาะ
ไปแล้ว
เออเออใช่แหละทำงามๆนี่ได้แล้ว
โอ้ ยำกรุบๆเลยเนาะ
ยำแซ่บ
เอาอืมเดี๋ยวพี่น้องมากินน้ำกันนะ
ๆอันนี้
มามามาพี่น้องมากินข้าวกัน เออ
มาได้อพี่น้องตำงูเขียว
เออแซ่บๆเอา
เอ็มมาเล่กับอยู่วันนี้
เอา
ตำงูเขียวตำงูเขียว
หยุดจังมันทางพี่ไปแหง่กันเยอะเลย
อืม
อืม
มามาดิ
ตำงูเขียวกินกับข้าวพี่น้องมาเด้อบ่เคยกินครั้งแรกในชีวิต เอาวะอือหือ
โอ้
ตำตำงูเขียวใส่รวมมีดพี่น้อง
เออ
รสชาติมันก็กรอบเนาะ
อืมนะ
หืม
มีแต่กรอบลูกเดียวบ่มีแนวอื่น
รสชาติมัน อืมกรอบบ่มีรสชาติหยังซื่อๆ
เราถ่ายเพิ่มกรอบ
ซ้ำกินตำบักหุ่งละเลยนะ
อืม
บ่มีรสชาติหยัง
ไปจำมาห้องเลยครับเด้อกับปุ่นลงไปแล้ว
บ่อันนั้นดอกหาไว้กินกรอบมันซื่อๆบ่มีรสชาติหยัง กินความกรอบมัน
รสชาติของมันก็คือปลาแดกแป้งนัว
อืม
เอาไปดองให้มันเป็นของกรอบสิคืออยู่
มันเป็นคือแบบว่า คือเป็นแบบว่าเขาย่างไฟเนาะไอ้
ผมไปใส่ใส่เป็นกิมจิเนาะ
เออ
เออครับ
ใส่เส้นยาวๆยำยาก
อืมได้เสียงกันแซ่บ
เอาไปดองกินแบบเขากินดองอะนะ
มาเด้อพี่น้อง
พี่เนาะ
อาศัยความกรอบมัน
มาเด้อ อันนี้ก็คือกินตำงูเขียวแซ่บๆเดี๋ยวคือโอ๊ยมันบ่มีรสชาติหยังแต่ว่า มันก็คล้ายตำบักหุ่งแหล้วเนาะ
นี่ไหมเนาะอืม ตุงตัวใหญ่เหรอเนี่ย
กินกุ้งก็หอยละแทน
เอาตัวอะไรเนี่ยหืมอันนี้กี่บาทกี่บาทกี่บาทเนี่ยกี่บาทตำงูเขียวตำงูเขียว
เพิ่นสาวขี้ไหน้อยมาเนี่ย
อืมปลาหมึกอืม
อืมขอฝากคลิปเด้อเนาะฝากช่อง LinEmily Channel ฝากกดติดตาม กด subscribe หน่อยเด้อเพื่อให้คลิปใหม่ผู้ใดเข้ามา subscribe ก็ขอขอบใจหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าบาย.